สวัสดีค่ะทุกคน Admin Ploy กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งนะคะ วันนี้แอดมินมีหนังสือดีๆมานำเสนอค่ะ หนังสือที่ชื่อว่าอะไรที่คนสำเร็จมีเหมือนกัน The Success Factors เขียนโดยวันศุกร์ ดร.นภดล ร่มโพธิ์ที่เต็มไปด้วยความรู้และเคล็ดลับที่ช่วยให้เราสามารถประสบความสำเร็จได้ในชีวิตค่ะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ผู้เขียนได้รวบรวม 40 เคล็ดลับ พร้อมมองลึกลงไปถึงสิ่งที่คนที่ประสบความสำเร็จล้วนมีเหมือนกันค่ะ หลายคนอาจคิดว่าเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ แต่เมื่อเราลงไปศึกษากลับพบว่าปัจจัยเหล่านี้สำคัญมากในการพัฒนาตนเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรู้จักตัวเอง มีเป้าหมายชัดเจน หรือการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้คนเราสามารถประสบความสำเร็จได้จริงๆ ค่ะ ลองนึกถึงตัวละครที่ชื่อมีนค่ะ มีนเป็นผู้หญิงที่มุ่งมั่นและตั้งใจเรียน เธอเพิ่งจบจากมหาวิทยาลัยและกำลังมองหางานทำ มีนรู้สึกท้อแท้และสงสัยในตัวเองเหลือเกินค่ะ แต่แล้วเธอก็ได้เจอกับหนังสือเล่มนี้ เธอเริ่มอ่านและตระหนักได้ว่าทุกคนมีจุดเริ่มต้น และคนสำเร็จไม่ใช่แค่โชคดีค่ะ พวกเขามีการวางแผนและลงมือทำอย่างจริงจัง ในขณะที่อ่านไป มีนได้พูดคุยกับเพื่อนเกี่ยวกับเคล็ดลับในหนังสือค่ะ เธอเริ่มเข้าใจว่าการกล้าตัดสินใจแม้จะมีความเสี่ยงก็เป็นสิ่งสำคัญ เธอจึงตัดสินใจสมัครงานที่เธอสนใจ แทนที่จะรอให้มีคนชวนค่ะ หลังจากนั้น เธอเริ่มมองว่าความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งน่ากลัว เพราะมันจะช่วยให้เราเติบโตค่ะ ด้วยความมุ่งมั่นของเธอ ทำให้มีนผ่านการสัมภาษณ์และได้งานในที่สุดค่ะ เราจะทำให้ตัวละครนี้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะ ว่าการรู้จักตัวเอง การตั้งเป้าหมายชัดเจน และการกล้าตัดสินใจเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆ มีนตระหนักว่าเธอต้องพัฒนาตัวเองและเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอน เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนชีวิตที่สำคัญของเธอค่ะ คำที่น่าจดจำก็คือความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นจากการนั่งรอ แต่เกิดขึ้นจากการลงมือทำอย่างจริงจังค่ะ เมื่อเรามาเชื่อมโยงกับเนื้อหาของหนังสือ เราจะพบว่า 40 เคล็ดลับที่ผู้เขียนได้นำเสนอมีความเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันค่ะ เคล็ดลับเหล่านี้สามารถนำไปปรับใช้ในการทำงานและการพัฒนาตนเองได้อย่างเป็นรูปธรรม นักอ่านหลายคนที่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้ยังบอกเลยค่ะว่า เมื่อทำตามแล้วพวกเขาก็รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นจริงๆ Admin Ploy ชอบหนังสือเล่มนี้มากค่ะ เพราะมันให้อะไรหลายๆ อย่างที่สามารถนำมาลองใช้ได้จริงๆ บอกเลยว่าอยากให้ทุกคนได้ลองอ่านนะคะ สำหรับคนที่มองหาการเปลี่ยนแปลงในชีวิตหรือการพัฒนาตนเอง เนื้อหาในเล่มนี้คือคำตอบค่ะ หากใครสนใจสามารถตามลิงก์ใต้คลิปเพื่อสั่งซื้อหนังสือได้นะคะ ส่วนใครที่เคยอ่านแล้วก็อยากให้แสดงความคิดเห็นบอกแอดมินหน่อยค่ะว่าคิดยังไงบ้าง หรือหากมีหนังสือเล่มไหนที่อยากแนะนำก็จะดีมากเลยค่ะ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะคะ หากชอบคลิปนี้กรุณากดถูกใจและกดติดตามช่องของ Admin Ploy ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ